บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ
ครับหรือทำอะไรครับ
อ๋อ
อันนี้
ไม่ใช่ฮะอันนี้
เธอ
อะไรคะ
อันนี้คืออะไร
เครื่องกะเพราครับ
เครื่องกะเพราเคล็ดลับ
นี่ทำอะไรผัดกะเพรา
แต่ว่าเดี๋ยวรอดูตอนสรุปไหมว่าอร่อยไหม
อ่า
ความหมาย
อ่ะอันนี้คือเมนูอะไรนะคะพี่
ทำกะเพราเนื้อครับ
กะเพราครับกะเพราเนื้อ
ผัดกะเพราเนื้อ
เคียงชิดใกล้
ทำพริกเลยพี่
โอ้โห ทำไม
พี่ไก่ทำอาหารมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
แม้ข้างนอก
ตั้งแต่เกิดแล้วครับจำความได้สองเดือน
จะต้อง
คือ
โอ้โห
โอ้โห ไม่คือ
กับเรื่องราว
ดูคุณแม่
เมนูเด็ดคืออะไรคะ
คือดูจากคุณแม่ใช่ไหมคะหรือว่าไง
ใช่ครับคุณพ่อคุณพ่อ
อ๋อคุณพ่ออ๋อ
แต่ฉันเอง
โอ้โห นี่ก็คือ
ไม่คิด
อ๋อแล้วก็คอยสังเกตพ่อแม่ทำว่าเออสูตรเป็นยังไง
ใช่ครับ
โอ้เป็นมีเสน่ห์ปลายจวักอันนี้แล้วก็ตอนที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ทำอืมเป็นผู้ช่วยทูตด้วยเนาะสามปี
อะไรเป็นเมนูเด็ด
ที่จริงก็มีคั่วกลิ้ง
โอเค
อ๋อ
กับกะเพราไข่
อื
ครับ
เจียว
ม
คั่วกลิ้งอะไรครับพี่
กระดูกอ่อน
แบบแบบเผ็ดนะคะเผ็ดเผ็ด
ก็เผ็ดพอสมควร
อืม
อาหารใต้
ใช่คนใต้
คนใต้
คนทุ่งสงทุ่งสง
นี่แล้วเอาแบบเมนูเด็ดๆจังหวัดพี่ไก่ชอบกินอะไรบ้างพี่
นี่แหละครับพวกกะเพรากะเพรา
ที่ต้องทำ คั่วกลิ้งครับ
แต่รู้สึกว่าจะมีลูกมือหล่อมากเลยนะคะ
เขาคือใครครับพี่
เอ๊ะเขาคือใครนะ
มามาดูหน่อยลูก
อ๋อ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ฉันยังคง
แต่สมัยพ่อตอนหนุ่มๆหล่อกว่านี้เยอะ
โอ้ย
พูดเลยความจริง
<laughs> อ่ะโอ้จมูกสวยเนาะ
ครับผม
แต่เราก็อยู่ฝั่งเดียวกันอะ
โอ้นี่สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยทำเก่งกว่าป้าอีกอะ ป้าหั่นเนื้อนี่อาจจะไม่สวย
อ๋ออันนี้เอาแค่แบบเหมือน
เดี๋ยวผัดกะเพรา
presentation ผบทบไอผบ
เนี่ยผู้ชายทำกับข้าวมันน่ารักเงี้ยเนาะ
เอา
มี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 คำตอบอะไรไหมคะกับกับกับคำประโยคเมื่อกี้ผู้ชายทำกับข้าวน่ารัก
พ่อสีบ้านสีเรือน
พี่ไก่จะพูดว่าอะไรคะ
เสน่ห์ปลายจวัก
เธอคือ
ใช่ครับเพราะว่าลูกตั้งแต่เกิดก็ต้องกินนะครับ
อ๋อ
ภรรยาก็ทำงานทั้งสองคน
อ๋อโอ้ทำหน้าที่แทนภรรยาด้วยอ๋อทำกับข้าวแทนเออ
เคียงชิดใกล้ เรื่องราวใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอก
สุดยอดอ่ะ
ครับผม
จะต้องเจอ
คลุกกลิ้งเรียบร้อยแล้วครับ
กับเรื่องราวที่ใคร
ในตัว เดี๋ยวมีนั่นพริกขิง
คงเห็น
ไก่
พริกขิง
พริก
แต่ฉันเอง
ครับ
ซื้อเครื่องมา
อืมโอ้ชอบชอบ
เดี๋ยวมาตำครับ
ไม่คิด กลัว จากพื้นดิน
คือเนื้อนี่เป็นเนื้อไทยนะครับเนื้อว่าไทยวากิวจากอุบล
หวาน อยู่
เฮียตั้มครับ
อ๋อไทย
เพราะ
เฮียตั้ม
วากิว
รู้ว่าฉันมีเธอ
ครับซอยเก้าครับ อุบลครับอุบลครับ
ที่แท้ใจ
ไก่ชวนชิม
จะรอคอยฉันจริงๆเป็นหลักพึ่งพิง
เอาละครับทีนี้เตรียมจานแล้วครับ
ท้าย
พัชเชยก็หันไปรถ
จะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของ
น้อง ทำดีใจ
น่าเผ็ดแน่เลยอ่ะ
ฉัน
ไม่เผ็ดมากครับอันนี้ทำไม่เผ็ดมาก
ไม่ว่าวัน เวลา จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันยังคง มีแต่เธอเป็นความหวังและความเข้าใจ
มาแล้วครับเมนู
มาครับรูปหล่อ
เพราะ เป็นความสุข ทุกอย่าง และทุกทำทุกทาง ที่บ้าน หลังนี้
รถวิ่งตอนนี้มันถอยมาหน่อยเนี่ย
เป็นวากิวไทย
ลำบากลำบาก
Presentation ผบทบไอพอ เอาเป็น presentation นะพี่
บ้านนี้จะมีความงาม
นี่แหละครับ
ได้ถ้ามีเธอ เพราะเธอคือที่พักพิง คือทุกสิ่ง ที่ความหมายไม่เคยมี เพียงชิดใกล้ เรื่องราวใดๆที่เคยแม้ข้างนอกจะต้องเจอ
มันก็สุดความดีเหมือนกันเนาะ
กับเรื่องราวที่ใคร คมเหง แต่ฉันเอง
เอออันนี้ดังดี
อ่า
น่ะเห็นไหมรู้
ไม่คิด กลัว
ระดับตำนาน
ผมยังยาวผมยังยาว
คือน้ำพริกละเอียดนะครับ
จากคน
ฮะ
ตำนานตำนาน
อ๋อตำนานโอ้โหดิ
ความหวาน อยู่
อาร์มสตรอง
เพราะรู้ว่าฉันมีเธอ
อาร์มสตรองกับแบทเทิลฟิลด์
ที่แท้ใจ จะรอคอยฉันจริงๆเป็นหลักพึ่งพิงสุดท้าย จะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของฉัน